ต่อไปนี้ก็จะได้กล่าวถึงมานพคนหนึ่ง ซึ่งมีปรากฏอยู่ในนิบาตชาดกว่า ในอดีตกาลล่วงแล้วมา มีมานพคนหนึ่งชื่อว่า มิตรวินทุกะมานพ เป็นบุตรของผู้มั่งมีทรัพย์สมบัติคนหนึ่งในกรุงพาราณสี ครั้งศาสนาพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า มิตรวินทุกะมานพนั้นเป็นคนไม่มีศรัทธา ไม่มีศีล ไม่นับถือพระพุทธศาสนา ส่วนมารดาบิดาของมิตรวินทุกะนั้นเป็นโสดาบัน เมื่อบิดาทำลายขันธ์ล่วงลับไปแล้ว มิตรวินทุกะนั้นก็บอกแก่มารดาว่าจะไปค้าขายทางสำเภา มารดาก็ห้ามปรามเล้าโลมไว้ว่าลูกอย่าไปเลย เพราะว่าทรัพย์สมบัติของเราก็มีมากมายอยู่แล้ว และอีกอย่างในมหาสมุทรย่อมมีภัยอันตรายมากมาย แต่ว่ามิตรวินทุกะเป็นคนที่มีความโง่เขลาเข้าใจว่า มารดาจะกีดกันความวัฒนารุ่งเรืองของตนต่อไปภายภาคหน้า จึงลงเรือนปรารภจะไป ในเวลาที่มารดาจับมือไว้ก็สลัดมือเสีย แล้วก็ทุบต่อยมารดาให้ล้มลงในสถานที่นั้น เป็นอันว่ามิตรวินทุกะทำความลำบากด้วยการทำร้ายร่างกายมารดา เพราะโมหคติคือความโง่เขลาครอบงำ จึงได้โดยสารสำเภาไปกับพ่อค้าทั้งหลาย ในเวลาที่สำเภาแล่นไปในมหาสมุทรได้ 7 วันนั้น ก็บันดาลให้เกิดเหตุอัศจรรย์คือ เรือสำเภานั้นไม่แล่นไปเหมือนที่เคยมีมา ได้นิ่งอยู่ในท่ามกลางมหาสมุทร ทำอาการจะอับปางลงในมหาสมุทร พ่อค้าทั้งหลายก็ได้เห็นดังนั้น ก็เกิดความอุตลุดวุ่นวาย โดยกลัวความตายเป็นกำลัง ก็จึงให้มีการจับสลาก เรียกว่าสลากกาลกิณี โดยเห็นว่าคงจะมีคนกาลกิณีในสำเภานี้เป็นแน่ สลากกาลกิณีก็ได้ถูกมิตรวินทุกะถึงสามครั้ง พ่อค้าทั้งหลายก็จึงสั่งให้กันและกันทำแพน้อยลอยมิตรวินทุกะนั้นไปในมหาสมุทร เมื่อมิตรวินทุกะไปถึงเกาะแห่งหนึ่ง ก็ได้เห็นเมืองหนึ่งซึ่งมีสี่ประตูอยู่ในเกาะนั้น เมืองนั้นเป็นเมือง นะที่เรียกกันว่า เมือง อุสะ สุทนรก สำหรับเป็นที่ตกแห่งสัตว์ทั้งหลายที่กระทำบาปกรรม แต่ปรากฏแก่มิตรวินทุกะเหมือนกับพระนครที่รุ่งเรืองด้วยบาป เบื้องหลังที่ตนได้ทุบตีมารดา ก็ติดตามมา เขาคิดว่าจักได้เป็นพระมหากษัตริย์อยู่ในเมืองนั้น จึงรีบเข้าไปในเมืองนั้น ได้เห็นสัตว์นรกตนหนึ่งถูกกงจักร บดศีรษะ ปริเทวนาการอยู่ กงจักรนั้นได้ปรากฏแก่มิตรวินทุกะเหมือนกับปทุมชาติ นะเหมือนกับปทุม ชาติบัวหลวง เครื่องจองจำห้าประการก็ได้ปรากฏดวงตาของมิตรวินทุกะมานพว่าเป็นเครื่องประดับอันสวยงาม โลหิตที่ไหลออกจากร่างกายของสัตว์นรกนั้นได้ปรากฏแก่มิตรวินทุกะมานพเหมือนกับจันแดงสำหรับลูบไล้ชโลมกาย เสียงร้องไห้คร่ำครวญของสัตว์นรกนั้นได้ปรากฏเหมือนกับเสียงเพลงขับที่ไพเราะสนอโสต มิตรวินทุกะมานพจึงปรารภอ้อนวอนขอซึ่ง กงจักรต่อสัตว์นรกนั้นว่าขอท่านจงให้ปทุมชาติบัวบานแก่เราเถิด สัตว์นรกนั้นก็ตอบว่านี่ไม่ใช่ดอกปทุมเป็นกงจักรต่างหาก มิตรวินทุกะจึงว่าที่ท่านกล่าวอย่างนี้ก็เพราะว่าท่านมีความประสงค์จะไม่ให้แก่เรา เมื่อสัตว์นรกได้ฟังดังนี้ก็เข้าใจว่าบาปกรรมของเราจักสิ้นไปแล้ว บุรุษผู้นี้ เห็นจัก ได้ทุบตีมารดาเหมือนกับเรา เราควรจักให้กงจักรแก่บุรุษผู้นี้ คิดแล้วก็จึงยกกงจักรออกจากศีรษะของตน ไปวางลงบนศีรษะของมิตรวินทุกะดังประสงค์ ในขณะนั้นกงจักรนั้นก็เกิด พัด ผัน แล้วก็บดขยี้ศีรษะของมิตรวินทุกะให้ได้รับทุกขเวทนาอย่างร้ายกาจ มิตรวินทุกะจึงหมดสัญญาวิปลาส ทราบชัดว่าเป็นกงจักรแล้วก็ร้องไห้ ปริเทวนาการขอให้สัตว์นรกนั้นรับเอากงจักรคืนไป แต่ว่าสัตว์นรกนั้นก็ได้อันตรธานไปจากสถานที่นั้นด้วยสิ้นบาปกรรมของตนแล้ว ส่วนมิตรวินทุกะก็ได้เสวยทุกขเวทนาด้วยบาปกรรมที่ทุบตีมารดาอยู่ในสถานที่นั้นตลอดกาลนาน เมื่อได้รับบาปกรรมนั้นแล้วนะ ก็ต้องทรมานอยู่เช่นนั้นนะ ตามยถากรรม เรื่องที่นำมาแสดงเหล่านี้เป็นเรื่องที่ทำให้เห็นว่าการเบียดเบียน การทำร้ายผู้อื่นอันเกิดขึ้นด้วยโมหคติย่อมมีเหมือนกับเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ เรื่องนี้ก็ชี้ให้เห็นว่า ลูกคนใดกระทำกรรมไว้แก่แม่ สุดเลวแท้ชั่วช้าสิ้นราศี ลูกด่าแม่ตีแม่ลูกกาลี ลูกไม่ดีทำแม่ช้ำน้ำตาริน ลูกคนใดที่มีความอกตัญญู ลูกคนใดที่มีความเนรคุณต่อบิดามารดานะ ชีวิตลูกคนนั้นก็จะมีความเป็นอยู่ที่เร่าร้อน ชีวิตก็จะมีความเป็นอยู่ที่มีแต่ความทุกข์ไปต่างๆ นานา และเรื่องนี้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังก็คงจะเกิดสติเกิดปัญญา ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย บายตึกเจีย ออยเตียนสรูน